สื่อสังคม Social Network Services นะครับ สื่อสังคมคืออะไรครับ สื่อสังคมจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่มันใหม่ในชีวิตของเราเลย เราทุกคนน่าจะเคยเห็นกระดานข่าวนะกระดานข่าวที่เป็น bulletin board ใครอยากจะสื่อสารอะไรมีประกาศ ก็เอาข้อความไปแปะลงกระดาน คนที่เกี่ยวข้องเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นข้อความเหล่านั้น แค่นี้เองนะครับสื่อสังคมนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสื่อสังคมเราเนี่ยใช้โครงสร้างพื้นฐานบนอินเทอร์เน็ต อยากให้มองภาพว่าเรามีกระดานที่ทุกคนในโลกสามารถที่จะโพสต์ข้อความแปะข้อความแปะเนื้อหาลงไปที่ต้องการที่มันเก่งกว่ากระดานแบบดั้งเดิมก็คือ ระบุกลุ่มผู้รับได้ด้วย ต้องการให้ใครเห็นบ้าง ต้องการเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องหรือให้ทุกคนในโลกสามารถเข้าถึงได้ การใช้งานก็พื้นฐานมากเลยนะครับเราต้องสมัครไปใช้กับผู้ให้บริการก่อนนะครับ เราต้องการโพสต์ข้อความลงไปนะครับแล้วก็ระบุว่าเนื้อหาพวกนี้นะครับจะให้ใครเข้าถึงบ้าง ทีนี้ก็จะเห็นว่าการใช้งานสื่อสังคมเนี่ย นี่บอกว่ามันคนสามารถเห็นในทั่วโลกจะมีผลกระทบอยู่พอสมควรกับการใช้งานก็ต้องใช้งานอย่างระมัดระวังและก็มีความรับผิดชอบเดี๋ยวเราดูรายละเอียดการใช้งานกันครับ สื่อสังคมหรือ Social Network นะครับที่เป็นที่นิยมกันเราจะเคยได้ยินชื่อมาแล้วนะครับมีหลายตัว Facebook Twitter ไลน์ Instagram YouTube TikTok แต่ละตัวมีการใช้งานแตกต่างกันแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ Facebook เหมาะสำหรับการโพสต์ที่เป็นข้อความนะครับแล้วก็รูปภาพหลายรูปภาพนะครับ Twitter ออกแบบมาสำหรับการสื่อสารข้อความสั้นๆนะครับบวกลิงก์นิดนึงนะครับ ไลน์ นะครับ ไลน์ จริงๆก็เป็นการสื่อสารตัวต่อตัวรวมถึงเป็นแบบกลุ่มด้วยนะครับมีกลุ่มเป็นร้อยๆคนนะครับผมมองว่าเป็นสื่อสังคมตัวหนึ่ง Instagram ครับ นี้เน้นโพสต์เรื่องรูปภาพนะครับโพสต์รูปภาพเป็นหลักนะครับแสดงภาพ YouTube โพสต์ข้อความเนื้อหาที่เป็นวิดีโอนะครับภาพเคลื่อนไหวจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงสามารถโพสต์ได้หมดเลยนะครับ TikTok TikTok นี่ก็น้องใหม่มาแรงนะครับจะเน้นโพสต์ที่เป็นวิดีโอสั้นนะครับทีนี้เราจะใช้สื่อสังคมอะไรบ้างนะครับก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของเรานะครับ กลุ่มเป้าหมายอยู่บนแพลตฟอร์มไหนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราที่จะต้องไปทำการบ้านศึกษาดูว่าเราควรจะใช้แพลตฟอร์มไหนดีครับ ในการใช้งานเครือข่ายสังคม ไม่ว่าเราจะเลือกใช้แพลตฟอร์มไหน Facebook Twitter Instagram ควรใช้อย่างมีความระมัดระวัง หก ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ควรจะ พิจารณาและคิดตลอดเวลาเมื่อใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในมุมมองของ Account ส่วนตัว อันแรกเลยนะต้องรักษาความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เคารพผู้อื่น เวลาโพสต์อะไรก็ตามนะควรจะหลีกเลี่ยงการพาดพิงการกล่าวถึง บุคคลหรือสถานที่ที่ไม่รับอนุญาตนะครับผู้ใช้ก็ควรที่จะให้เกียรติเคารพระมัดระวังนะครับไม่ให้ละเมิดความเป็นส่วนตัวและความลับของผู้อื่น การรับผิดชอบนะครับทุกอย่างที่เราโพสต์ไป นะครับ ใครก็เข้าได้นะครับเป็นสื่อสาธารณะนะครับมันไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบในข้อความที่เราโพสต์ไปไม่ว่าจะเป็นมีผลกระทบทางด้านสังคมด้านกฎหมายนะครับอาจจะมีผลกระทบทางด้านชื่อเสียงและการทำงานและก็อนาคตของวิชาชีพตนได้นะครับเดี๋ยวนี้สมัครงานกันก็มีการไปดูโซเชียลโปรไฟล์ย้อนหลังครับ และแน่นอนเราควรจะเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมออนไลน์นะครับในกรณีที่เราอาจจะเห็น คนสนิทของเรานะครับเพื่อนของเราอาจจะใช้งานไม่เหมาะสมนะครับอาจจะมีการ แจ้งเขาตักเตือนกันนิดหนึ่งนะครับ การใช้งานเนี่ยก็ควรจะงดใช้คำไม่สุภาพคำหยาบคายรุนแรงโจมตีบุคคลอื่นบนสื่อออนไลน์ ครับ เราต้องมีการแบ่งแยก Account นะครับในกรณีที่เราจะต้องงาน ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยทั้ง ส่วนตัวแล้วก็ ดูแลขององค์กรด้วยนะครับควรจะแยก Account การใช้งานกันนะครับให้ดีเนี่ย แยกอุปกรณ์กันด้วยนะครับมันจะป้องกัน Error หรือความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นนะครับบางทีต้องการจะโพสต์ส่วนตัวกลายเป็นโพสต์ Account ของที่ทำงานไปได้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดนะครับก็ต้องแก้ไขนะครับ ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นกันได้นะครับข้อความอาจจะ ผิดพลาดนะครับแล้วมันเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วอาจจะส่งผลภาพลักษณ์ตัวเองนะครับถ้าพบความผิดพลาดก็ต้องดำเนินการแก้ไขนะครับแสดงความรับผิดชอบโดยเร็ว ข้อสุดท้ายและสำคัญที่สุดนะครับต้องคิดทุกครั้งก่อนที่จะโพสต์ข้อความนะครับ โพสต์ไปแล้วนะครับเข้าถึงได้โดยสาธารณะ แล้วมันก็จะอยู่ในโลกออนไลน์ ไปอีกนานแทบจะตลอดไปเลย ชื่อเสียงและความผิดพลาดต่างๆที่จะกระทบต่อตัวเราเองนะครับหรือว่าผู้อื่นที่พาดพิงไปด้วยขึ้นอยู่กับ ข้อความข้อความเดียวที่เราจะโพสต์นะครับ ตัดสินใจดีๆนะครับคิดทุกครั้งก่อนโพสต์แต่อย่าโพสต์ทุกอย่างที่คิดครับ ครับ ทีนี้มาดูการใช้เครือข่ายสังคม Social Network ในการปฏิบัติงานกันบ้าง นี้ผมนำข้อมูลมาจากนะครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับ หรือว่าสครนะครับ เขาแนะนำอย่างนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในนามองค์กรเนี่ยควรจะเป็นคนที่ได้รับมอบหมายนะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผิดชอบนะครับทางการจัดการโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะนะครับจะต้องมีการวางแผนนะครับการออกแบบนะครับการกำหนดขอบเขตการนำเสนอบนสื่อออนไลน์นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ความน่าเชื่อถือและความถูกต้องของข้อมูลนะครับ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในหน่วยงานนะครับ จะต้องมีข้อมูลชัดเจนนะครับ ว่านี่ข้อมูลนี้มาจากใครตำแหน่งหน้าที่สังกัดนะครับ เพื่อที่อะไรข้อมูลเราจะได้มีความน่าเชื่อถือ สามารถที่จะใช้โลโก้นะครับ สัญลักษณ์นะครับ แสดงหน่วยงานได้นะครับ ดูความเหมาะสมในการใช้งานนะครับ แต่เรื่องใดๆที่มันเซนซิทีฟมากสำคัญมากอาจจะขอความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้านิดหนึ่งนะครับ รูปแบบการสื่อสารนะครับ จะทำสื่อสื่อสารในสังคมออนไลน์นะครับ ควรจะมีความน่าสนใจนะครับ ข้อมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในหน่วยงานนะครับพวกวิสัยทัศน์องค์กรบุคลากร ศักยภาพนะครับ แนะนำข้อมูลข่าวสารความรู้นะครับ ตรวจสอบแล้วสามารถเผยแพร่ได้นะครับ ไม่ใช่ความลับขององค์กรนะครับ นอกจากนี้อาจจะเป็นเนื้อหาอื่นนะครับ ที่มีความสำคัญหรือว่าเป็นที่สนใจในช่วงเวลานั้นๆนะครับ การโต้ตอบออนไลน์นะครับ มีความสำคัญเช่นกันนะครับ แน่นอนไว้ข้อมูลวางไว้บนโซเชียลเน็ตเวิร์กอาจจะมีคนคอมเมนต์นะครับ เราอาจจะมีอารมณ์นะครับเกิดขึ้นมาได้นะครับ เรางดเว้นนะครับ การตอบโต้ด้วยความรุนแรงนะครับ มีคนคิดต่างหรือคนตำหนิอะไรนะครับ ก็ควรจะคุยกันชี้แจงด้วยเหตุผลนะครับคำนึงถึงความเหมาะสมตามกาลเทศะนะครับ เอา feedback นะครับ เอาสิ่งที่เขาแจ้งนะครับ มาเป็นข้อมูลในการพัฒนานะครับ ปรับปรุงกระบวนการทำงาน หรือวางแผนแก้ไขผลกระทบในอนาคตต่อไป หลีกเลี่ยงนะครับ การใช้สื่อสังคมนะครับ มาวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงาน แสดงความคิดต่างๆที่เป็นข้อมูลภายในที่อาจจะส่งผลกระทบกับองค์กรนะครับ การนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์การทำงานนะครับ เนื้อหาเนี่ยควรจะผลิตอย่างสร้างสรรค์ ข้อมูลดี มีประโยชน์นะครับ กับภารกิจนะครับ คนสามารถแชร์กันออกไปได้เยอะแยะนะครับ พวกนี้สร้างบรรยากาศนะครับเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับ เนื้อหาน่าสนใจ หลากหลาย ใช้ตัวอักษรภาพภาพนิ่งแอนิเมชันประกอบกันไปครับ นอกจากนี้เราสามารถใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการสร้างแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ในองค์กรได้ ครับ เหมือนเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรต่างๆให้แข็งแกร่งผ่านการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างมีผลและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ข้อสุดท้ายนะครับใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กต้องรักษาภาพลักษณ์ขององค์กรเสมอนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กมีผล กับสังคมเป็นอย่างมากแทบทุกด้านครับเพราะเป็นตัวกลางในการบอกเล่าเรื่องราวของหน่วยงานครับผู้เผยแพร่ต้องคำนึงนึกถึงตระหนักเสมอว่าทุกสิ่งที่สื่อสารออกไปนั้นมันจะแสดงถึงภาพลักษณ์ตัวตนความเป็นมืออาชีพของหน่วยงานของเราดังนั้นนะครับความถูกต้องของเนื้อหากาลเทศะ การใช้ภาษาที่สุภาพเหมาะสมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาภาพลักษณ์ของหน่วยงานครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ข้อพิจารณานะครับให้เราตระหนักเวลาที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในนามขององค์กรครับ